เป็นไงท่านผู้ชม แค่ช่วงต้นคลิปก็เจอโปรอีกแล้วครับ เอ้า นัดเดียวตายเฉยเลย ผมเองก็ เฮ้ย โอ้เฉียดหัว โอเค ตายครับ ขวามือผมมีครับท่านผู้ชม รู้สึกเบื่อมากเลยอ่ะ ถ้าเล่นแล้วต้องเจอโปรเยอะๆอย่างนี้เนี่ย ผมรู้สึกว่าช่วงนี้ผมเจอ เอ้า เฮ้ย เดี๋ยว มาไงเนี่ยเพื่อน โอเค หลังผมครับ นัดเดียว โอ้ เรียบร้อยเรา เบื่อเว้ย เบื่อเว้ย โปรเยอะชิบเป่งเลย เฮ้ย ขอยิงระบายหน่อย เอาจะไปไหนเพื่อน จะไปไหน หลังผมครับ อย่าเล็ง อย่าเล็ง เอ็งเป็นใครเนี่ยเพื่อนฮะ เอ็งทำอะไร หือ ฮันแน่ ฮันแน่ เฮ้ย เฮ้ย เอ้า เวรกรรม อย่าสบตา อย่าสบตา ก็บอกว่าอย่าสบตาไง ฮะ พูดไม่รู้ฟังอีกแล้วเหรอเพื่อน ผมเจอโปรจนผมเริ่มเบื่อแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะหนีไปเล่นวอร์โซนแล้วท่านผู้ชม โกดังครับ ไม่พูดเยอะ ไม่พูดเยอะ ก่อนแล้วยังไงอะครับ ฮะ แล้วมันยังไง อะไร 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 ฮะ อย่าซ่าดิเฮ้ย เครื่องมันร้อนแล้วนะรู้ตัวบ้างเปล่า โอ้โห แล้วนี่ แล้วผมต้องปรับอารมณ์ยังไงครับเนี่ยท่านผู้ชม เฮ้ย เอ้า แคบมีครับท่านผู้ชม เฮ้ย เฮ้ย ไม่มองหน้าดิ เฮ้ย โอ้โห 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 เอ็งกล้าเหรอเพื่อน เอ็งกล้าขนาดนั้นเลยเหรอครับ เฮ้ย โอเค เรียบร้อยครับ อะไร อะไร มีการเบรกมาดูด้วยเหรอ ไม่ต้องกระโดด ไม่ต้องกระโดด เอ้ย อะไรล่ะเพื่อน อย่าห้าวดิวะ บอกเลยครับว่าตอนนี้ผมร้อนสุดๆเลย อยู่ไหนอีก มาให้ผมยิงซะดีซ้ายมือผม คอมมีครับ เอ้ย อะไร เอาดิ มาดิ ก็มาดิครับ ไม่เลงอ่ะครับ เป็นไง เป็นยังไงล่ะ ของจริงไหมล่ะ อุ้ย ลม หมดจะลมก็ลมไปเยอะมากเลยครับท่านผู้ชม อะไร กระโดดยิงโชว์ไปทีนึง กระโดดยิงโชว์ไปทีนึง ซ้ายมือผมมีครับ เอ้า หลังผมครับ โอเค เรียบร้อย สามหัวไปครับ หน้าต่างคอมครับ อะไรเพื่อน อะไรเพื่อน เรียบร้อย เฮ้ยคิวเดียวผมจบครับ ใครเขาเล็งกันเพื่อน เอาละครับท่านผู้ชมโอ้โหเมื่อกี้ขวามือผมเยอะมากเลยนะครับน่ะเอาเจออีกแล้วหนึ่งคนครับ เจ็บไปหนึ่ง เฮ้ยชุบ โอเคเขาตายครับ โอเคตายคู่ครับ ตายต่อไปครับ อยู่ไหนอีกเจ็บอีกหนึ่งครับ ตายไปครับ มีอีกไหมมีอีกไหม
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
โอ้โหท่านผู้ชมเมื่อกี้ผมยิงโดนได้ยังไงวะน่ะ ดีดสะบัดขึ้นหัวเขาเฉยเลยครับ บ้านคู่มีนะ AWP โอ้สวยเพื่อน โอเคผมได้มา1คิวครับ เอ้ยผมชอบแบบนี้มากเลยท่านผู้ชมคือพอเราบุกไปใช่ไหมครับทีมเราก็แบบเขาก็เดินเอ้ยเดี๋ยว โอเคเจ็บแล้วครับ1คน ตายไปครับ บ้านคู่มีครับสวยกล่องฟ้ามีท่านผู้ชมต้องเอากล่องฟ้าก่อน สวยเพื่อน
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เอาไงครับเอายังไงครับใครจะบุกกันต่อรอบนี้ บ้านฟ้าใช่ป่ะโอเคเลย ตายไปครับ เฮ้ยชุบ โอ้โหผมได้มา1คิวอีกแล้วว่ะ เจ็บไปอีก1ครับ เจ็บอีก2ครับ ตายไป1ครับ ไม่ต้องมองหน้าครับ เฮ้ยเอ้ากระสุนหมดไอ้บ้าเอ้ย แป๊บหนึ่งเพื่อน เฮ้ยผมว่าผมตาย ตายครับ โอ้รอด
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
นี่แหละคือคิวที่ผมต้องการท่านผู้ชม บ้านฟ้ามีศัตรูครับผมก็เดินตัดเข้าบ้านคู่เลยละกัน เอามาดิ ก็มาดิครับ สวยเพื่อนอย่างนั้นแหละ ตายไปครับ โอเคตายคู่ครับ อยู่ไหนอีกคนสุดท้ายแล้ว
ทีมของคุณ
ไปครับเล่นเกมไวกันเหมือนเดิม บุกมาต่อครับ หายไป1ครับ หายไป2ครับ เจ็บอีก1ตายไปครับ เอ้ยไม่ต้องงง โอเคเรียบร้อยครับ ปั๊บหลบกระสุนปืน เขาชัก สวยเพื่อน
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
อีกแล้วเจออีกแล้วโอ้ผมโดนยิงแล้วครับ โอเคได้มา1ก่อนครับ1คิว อย่าให้เขาหาเราเจอท่านผู้ชม อีก1คิวไปครับ ไปกันต่อได้ท่านผู้ชมผมไม่ขออะไรมากครับผมขอแค่2คิวก็พอละรอบนี้ เจ็บอีกหนึ่งครับ หายไปหนึ่งครับ หายไปสองครับ สวยเพื่อน โอ้โอยิงลมครับ แต่ผมเอามีดมาฟันเขาน่าจะได้อยู่อ้าวไม่ได้เฉยเลยเรา เขาอยู่ข้างบนอ่ะเพื่อน อุ้ย โอ้โหยจะตายแล้วเว้ย เอามีดฟันเลยเพื่อน ได้ป่ะ โอ้โห แล้วผมได้ AP
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ผมรู้สึกว่าอีกทีมหนึ่งเขาเริ่มดักทางผมแล้วอ่ะท่านผู้ชม โอเค เอ้ยชุบชุบชุบ คนนี้เขาเจ็บแล้วครับ
Man down. Man down.
ตายไปดิเพื่อน มีอีกไหมเอ่ย ตายไปอีกหนึ่งครับ ไม่ต้องมองหน้าครับ อย่ามองหน้าเพื่อน อย่ามองหน้า ไม่ต้องมองหน้าเพื่อน อยู่ไหนอีกครับ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
สวย เป็นยังไงบ้างครับผมกับเจ้าปืน Galaxy M200 สำหรับปืนกระบอกนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งปืนที่ดีนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าปืนนี้เนี่ยความแม่นยำของปืนค่อนข้างที่จะสูงนะครับอาจจะเท่ากับปืน AWP เลยนะ แต่อย่างหนึ่งนะครับที่อาจจะเป็นข้อเสียหน่อยนะนั่นก็คือความแรงนั่นเองนะครับซึ่งคลิปในครั้งนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขอโทษท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับแต่ตัวผมเองเนี่ยทนไม่ไหวจริงๆนะท่านผู้ชม เพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยผมก็ตั้งใจว่าจะเข้ามาทำคลิปใช่ไหมครับแต่บังเอิญว่าผมเจอโปรครับแล้วมันเป็นการเจอโปรที่เยอะพอสมควรเลยนะท่านผู้ชม เมื่อวานอย่างน้อยผมเจอไปประมาณ4คนครับพอมาเล่นในวันนี้อีกเนี่ยผมเจอ3คนครับนี่แหละครับคือสาเหตุที่ทำให้ผมเนี่ยรู้สึกหงุดหงิดนั่นเองนะไม่รู้เป็นอะไรครับช่วงนี้ผมเจอเยอะมากๆจริงๆนะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสำหรับท่านผู้ชมคนไหนที่เล่นอยู่นะครับก็ระวังในเรื่องของโปรกันด้วยนะครับผมหวังว่าท่านผู้ชมทุกคนเนี่ยคงจะชอบคลิปนี้กันนะเอาละครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของผมนะคลิปนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขออภัยในคำหยาบในบางช่วงในบางตอนที่มันออกไปด้วยนะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะและเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ